อันนี้เขากินแบบ อะไรนะแม่
BLW
BLW นะครับ ให้กินไปทั้งชิ้นเลย เพราะตักให้กินทีละชิ้นไม่ยอมกินครับผม มันจะซัดทั้งชิ้นอย่างนี้เลยครับผม พี่บอกว่าชอบดูดชิ้นใหญ่ๆค่ะ โอ้โห โอ้โห เนาะ หนูมีฟันเต็มปากแล้วค่ะแม่ หนูไม่กินหรอกชิ้นเล็กๆกันมันน่าเบื่อ หนูขอชิ้นใหญ่ๆได้ไหมแม่
ได้ จัดไป
เห็นไหมเคี้ยวตุ้ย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 เอาเข้าอีกเอาเข้าอีก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เอาไปเลยกินไปเลย
โอ้ยมันคือเชียร์ไหมวะโอ้
มัน
ยมันคือเชียร์ไหมวะ
รู้อย่างนี้กินอย่างนี้ตั้งแต่นานแล้ว กินแบบ WHOAB เนี่ย
<laughs>
เรียกว่าอะไรนะ
BLW
ULW
B boy L แล้วก็
ไม่ใช่
W
BLW
เออ
เอาเมื่อกี้บอกมี4ตัวไม่ใช่เหรอ
มีสามตัวแค่นี้แหละ
หลวงพ่อตั้งชื่อใหม่เป็น WHOAB กินมันตั้ง A ถึง Z เลย
อืมมันแซ่บมากเย็นชุ่มฉ่ำแม่แช่เย็นเย็น
โอ้โห เนี่ย มะละกอเย็นๆฉ่ำๆค่ะ แล้วก็กัดกินคนเดียวแซ่บๆคนเดียวก็เอามันจะบุโอ้โห
เอาทั้งคำเอาทั้งคำ
โอ้จะบุหมดหรือยังหมดหรือยังดูใกล้ๆสิ
ภารกิจนี้จะเอาทั้งคำ
โอ้โห
ลูกค่อยๆเคี้ยวลูก เดี๋ยวออกออกเด้อ
นี่การฝึกให้เด็กกินแบบนี้เพราะว่าเขาจะถ้าเขาคิดใหญ่เขาจะเขาเรียกอะไรคลายออกมาเอง ใช่เขาก็ต้องหัดกินของเขาไปเรื่อยเพราะว่าเขาโตมาเขาต้องกินเองนะลูกเนาะ ไปอยู่เรียนอนุบาลก็ต้องหัดกินเอง หัดตักช้อนกินเอง
เสื้อผ้าเปื้อนหมดใส่กันเพื่อนก็ไม่ยอม เอามาให้ป้าปาถ่ายค่ะอายเพื่อน
เอ อ ป้าป้าถ่ายหน่อยเพื่อนนิดเดียวไม่ต้องให้ป้าป้าถ่ายหน่อย เออ เก็บไว้หนูดูตอนโตนั่นแหละ กินแบบ WHOAB ของพ่อเนี่ยโอ้แซ่บ
ๆเอาอีกชิ้นหนึงเดี๋ยวกินชิ้นนี้ก่อนแม่ถ้าเกิดว่าเอาอีกชิ้นหนึ่งมันจะพยายามกินชิ้นนี้แล้วก็ขาย
ใช่
แล้วก็จะเอากลับไป
ต้องกินหมดทีละชิ้น เพราะว่าถ้าเห็นชิ้นใหม่เสร็จปุ๊บชิ้นนี้แล้วก็กินแล้วก็ขายกินแล้วก็ขายกินแล้วก็ขาย
อืมอร่อยแซ่บอื้
โอ ย
มอร่อยแซ่บ แม่ป้อน ป้อนแล้วมันโยนทิ้งป้อนแล้วโยนทิ้ง
พ่อแม่ป้อนไม่กินครับ ต้องกินเองถึงจะแบบ
แซ
แซ่บ่กินคามือแบบนี้
บ
โอ้โห
เอาสองชิ้นเลยไหมลูก
เดี๋ยวให้คืนให้หมดก่อน
อู้แต่
แม่แบ่งออกมาจากชิ้นใหญ่มาก เป็นชิ้นยาวๆให้เขาหน่อย มีช้อนเขาไหม
ได้เดี๋ยวไปฟังใหม่ก่อน
เออ
เดี๋ยวมันจะบูด
ครับผม เดี๋ยวคุณแม่จะไปจากชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราจะแบ่งให้มันเล็กขึ้นมานิดนึง เพื่อให้ปินทานได้ง่ายขึ้นนะครับผม วันนี้เราฝึกให้พี่ปินกินแบบ WHOAB ของพ่อนะครับผม พ่อตั้งเอง นี่คุณแม่ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ
เห็นไหม ให้เคี้ยวก่อนไม่งั้นให้ตอนนี้ตายแน่นอน
เมื่อกี้ชิ้นใหญ่เมื่อกี้เห็นไหมครับจำได้ไหมหมดไปแล้วในปากแล้ว
ทำไมเก่งขนาดนั้นวะ
นะครับ จะเผยความลับให้ฟังนะครับตอนเด็กๆเนี่ยพี่ปินไม่กินมะละกอเลย นะครับไม่ชอบกิน <laughs> ดูตอนโตมาก่อน
งับเขาให้
<laughs> อาจจะเพราะตอนเด็กอ่ะเราไม่ได้แช่เย็น
เออ
ตอนนี้มันเย็นอากาศมันร้อนไงเขาก็จะกิน
ชื่นใจไปเลย
เย็นแล้วมันชื่นใจมันเงียบแล้วมันแซ่บ
เอาเลยลูกเต็มที่เลยลูก
เห็นไหม
อาบน้ำมาอีกรอบไหมลูก
โอ้โหเคี้ยวตุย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 เลย อีกผลไม้โปรดอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับข้าวโพด ก็กินอย่างนี้แหละตุยตุยตุยแงบแงบแงบเองแล้วไม่ต้องกินเป็นเม็ดๆแล้วก็กัดจากอะไรดีข้าวโพดเป็นฝักๆเลยนะครับ โอ้โห มันทำไม
เก่งจังเลย
ชิ้นนี้มันเหมาะมืออย่างเงี้ยลูกมัน
มันถนัดมือ
ถนัดมือพอดีมือเลยอ่ะ
จะหมดชิ้นนี้พอเนาะเปลี่ยนเป็นสับปะรดดีไหม
พอละ พอละ ได้ลองดูเปลี่ยนสิเอาปลากรหวานๆเสร็จปุ๊บต่อท้ายด้วยสับปะรดนะครับผม
จะกินไหมนะ
ดูซิว่าจะกินได้ป่ะ
กลัวจะทำหน้าหยีเหมือนกันนะ
ดูการ์ตูนไปก็กินมะละกอไปเพลินไป
ขาไม่เอาคำเดียวค่ะลูก
โอ้โห
มันจะออกค่ะ เก่งเกิน
บีบนิดนึงบีบนิดนึงบีบให้มันน้ำออกมานิดนึง บีบนิดนึงลูกน้ำมันออกมานิดนึง บีบน้ำมันออกมานิดนึง
อ้ำเลยค่ะลูกอ้ำเลย
นั่นแหละมันพอดีมือแล้วเอาเข้าไป
ยังไงคายด้วยเหรอ
เห็นไหมการกินแบบ WHOAB ของพ่อนี่มันแบบไม่ธรรมดาจริง ขายแล้ว เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
นี่ไงคะนี่ไงคะลูกนี่ไงคะลูก
ขอชิ้นใหม่ขอชิ้นใหม่
อ๋อไม่ให้ป้าป้าถ่ายค่ะไม่ให้ป้าป้าถ่ายแล้ว
ป้าถ่ายนิดนึงเก็บไว้ดูตอนโต หนูจะได้เห็นว่าหนูตอนเด็กๆมันดื้อขนาดไหน
ใหญ่ไปนะ
ใจไปแม่เอาช้อนหั่นครึ่ง ตอนนี้คุณแม่กำลังทำสับปะรดให้นะครับ มาแล้วสับปะรดเย็นๆคุณจะเลือกอะไรครับเลือกอะไร
เข้าปาก เข้าปากกินไปแล้ว
เลือกสับปะรดครับ ชิ้นใหม่มาอีกแล้วเอาตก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 จับเข้ามาจับเข้ามาจับเข้ามาลุ้นจับได้เปล่าลุ้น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 โอ้โห นะครับสับปะรดชิ้นนี้ จะเข้าไปในปากพี่บิดแล
โอ้โหคำเดียวไม่ได้ลูกคำเดียวไม่ได้ลูกมันจะออก
้ว เอาออกก่อนเอาก่อนเอาก่อนลูก
มาก่อนค่ะ
ค่อยๆดูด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 ลูก
แม่เป็นกำลังใจลูกน้องปินทำได้ลูก โอ้ตาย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 
เบาๆนะลูกนะค่อยๆนะลูกนะ
กำลังดูดน้ำอยู่พ่อ
เอ้ยอย่าไปดันอย่าไปดันออกมาดันออกมา มันใหญ่ไปคุณแม่
ได้เดี๋ยวแม่หั่นให้เล็กลงกว่านี้
แม่ก็ต้องหั่นเป็นลายยาวลายยาวเห็นไหมพี่ปิณทานไม่ได้ก็คายออกมาแล้วครับ หัดดูดลูกหัดดูดหัดดูด มันต้องยัดทีเดียวก็ได้หรอกใจเย็นๆของเยอะแยะ มาลุ้นกันนะครับว่าพี่ปิณจะกินสับปะรดชิ้นนี้หมดภายในคำเดียวได้อย่างไร
เมื่อเช้ากิน
นิ้วเนี่ยไว้ทำอะไรรู้ไหมเอาไว้คนให้มันเข้ากัน ใช่ ไว้คน ไหมไม่ได้ก็จะจกออกมาใหม่
อย่าจกลึกเด้ออ้วกเด้อ
เอานิ้วเดียวลูกนิ้วเดียว ขาคนกันใหม่คนใหม่คนใหม่ โอ้โห
แม่ขอเอาผมออกไปข้างหลังหน่อยลูก
โอ้โหโอ้ยมันจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วดูครับจะหมด
คำใหญ่ๆนะ
โอ้โห
กลืนได้ไหมล่ะอ้วน
ต้องใช้นิ้วช่วยในการคนในปากให้มันเข้ากัน ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีตะแกนน้ำซีตะกากแล้ว
กลืนได้หมดเชียวเลยพ่อดูสิ
ยังไม่หมดยังไม่หมดดูตะกากอยู่ นิดนึง ดูดน้ำไปแล้วครับดูดน้ำเลี้ยงไปหมดแล้วครับ โอ้โหหมดหรือยังลูก <laughs> เพราะว่าสุดท้ายนี่มันมีตะกากไงมันก็จะกลืนยากนิดนึง
เอาลูกนะ
เอาใหม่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  ชิ้นต่อไปเราหั่นให้มันเล็กลงนะครับ งับไปหมดชิ้นเหมือนเดิม
อร่อยไหมคะ เอาบีบทำไมล่ะลูกน้ำแช่มันหล่นหมดแล้ว
ขยำ บีบบีบ บีบเข้าไป เอามือคนลูกเอามือคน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 เร็ว
น้องขาอย่าจกลึกลูกเอาแค่ เอามือออกมาค่ะ ค่อยๆเคี้ยวค่ะลูกค่อยๆเคี้ยวค่ะ เอาเก่งพูด
ใครทานข้าวไม่เก่งมาดูพี่ปิณกินข้าวเด้อ โอ้โห ต้องเอามือเขี่ยไว้ก่อนเอาเป็นไม้คน เรียบร้อยชิ้นนี้เรียบร้อยเรียง อาปากโชว์สิอาปากโชว์สิ
ยังค่ะยังเคี้ยวอยู่ค่ะ โอ้โห นับถอยหลังได้เลยค่ะ
หมดไปอีกแล้วหนึ่งชิ้นเล็กๆค่ะ
อื
เห็นไหมพี่ปิณชอบกินสับปะรดชอบกินมะละกอชอบกินส้ม
ม มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อันนี้กินไม่ได้หรอก โอ้โหวันนี้การฝึกกินแบบ WHOAP ของพ่อนี่แบบเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับนี่เละเละไปหมด
เขาเรียกว่า food finger ค่ะคุณพ่อ
Food finger ก็คือ กินมือเป็นอาหาร ใช่ไหมลูก วันวันหนึ่งก็กินมือเป็นอาหารใช่ไหมลูก
แล้วคุณพ่อแพนกล้องดูข้างล่างสิ อะไรอะไรหลุดอยู่ข้างล่าง
แฟนกล้อง กินอยู่กินอยู่กินแบบเป็นก็คือกินกินไปคลายคลายไป โอ้โห ดูครับเสื้อนี่ เออไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายหนูจะไม่ดูตอนโตหรอก หนูไม่อยากเห็นตอนหนูไม่อยากเห็นตัวเองตอนโต หนูอาย
กุ้งลูก เป็นไงบ้างคะแซ่บไหมลูก มันแซ่
โอ้โห
บหมดชิ้นนี้ก็พอนะคะเยอะแล้วค่ะลูก